สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ ก็ผู้เล่นใหม่ Mobile Legends มานี่มา ก็คือ Mobile Legends นะคะ แจกเยอะมาก แจกแบบจุกๆ แจกแบบไม่เคยแจกที่ไหนมาก่อน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาบอกวิธีรับฮีโร่และก็ skin ฟรีนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคนก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีอัปเดตหน้า UI กิจกรรมมาใหม่แล้วเนาะทุกคนมาดูฝั่งซ้ายมืออันบนสุดนะคะ
นั่นแหละเดี๋ยวมารีวิวทีนะแล้ว
จะเป็นตรงนี้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ กดเข้าไปเลย ทุกคนก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้าเตาไต่ถ้าเราเนี่ยนะคะไต่เลเวลทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
หมายถึงว่าแบบถ้า level up ตามที่เขากำหนดนะคะ ก็จะได้ไปเลย ทั้ง skin แล้วก็ฮีโร่ฟรีนะคะทุกคนก็โคตรจะดีอะแม่งแจกทุกเลเวลจริงๆนะ แจกเยอะมากสำหรับ Mobile Legends นะคะเลเวล1จะได้เป็นไลล่านะคะตำแหน่งนักยิง <laughs> เอาไปเล่นในเลนทองเนาะอันที่2จะได้เป็นเดียทรอนนะคะ ก็ feel fighter อะแล้วก็ เวล3นะคะ ได้เป็นออโรรานักเวทเลนกลางอ่ะมันจะมีตรงนี้ให้รับนะคะ คุณรับเร็วเหมือนก็แบบ เข้ามาเล่นแล้วอะไรอย่างงี้ feel แล้วก็4จะได้เป็นจูหลงนะคะ จูหลงนี่จูหลง นักฆ่าฟรีคือแจกเยอะมากนะทุกคนแล้วก็ เวล5นะคะ ได้เป็นฮานาบินะคะ นี่ฮานาบิรับไปเลยจะได้เป็น นั่นแหละเกาะชั่วคราวอ่ะคือแจกเยอะนะแล้วก็เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เวล6เป็นเฟรย่านักสู้นะคะ เวล7เป็นเวกซาน่าบอกเลยนะตัวนี้เล่นสนุกมากจริงๆแล้วก็เวล8นะคะจะได้ 10,000 8,000 เหรียญทองนะคะเลเวล 9 จะเป็น เบเรริกซ์แทงลมคือฮีโร่มันเยอะมากนะทุกคนชื่อมันอ่านยากมาก อันนี้จะเป็นเซเบอร์นะคะนี่ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเลือกรับนะคะว่า เอาตัวอะไรจะมีให้เลือกจะมีเมลิซ่ามี โอเดตนะคะ แล้วก็ทรามัสชอบตัวไหนก็เลือกเอาเราเลือกเป็น เมลิซ่ามานะคะ แล้วก็เวล 12 นะคะ จะได้เป็น ไทเกลียวนะทุกคนไทเกลียว เวล 12 ไทเกลียว แล้วก็เวล 13 โอเดตนะคะ ทุกคนเนี่ย ใครไม่ได้เลือกตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ มาเวล 13 ก็ได้อยู่ดี 14 มาทริสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็1ใน 3 แจกโอเดตอีกแล้วอ่ะ เมลิซ่าก็แจกอันนี้ก็รับเป็นทามัสก็ได้นะคะทุกคนคือแจกเยอะจริงๆนะทุกคน แล้วก็เลเวล 16 นะคะ จะได้เป็นเหรียญทองนะคะ แล้วก็เลเวล 17 ชื่อตัวนี้อ่านยากมาก คะโมกะตัด อ่านถูกไหมวะ คะโก คาโกตกัด ถูกไหมอ่านผิดบอกด้วยนะ อ่านยากมาก เป็นแบบออกแนวแบบ ไทยๆปะเนี่ย แทงนะคะทุกคนอันนี้ 18 นะคะ ก็คือจะได้เป็น บารัสนะคะ แล้วก็เดี๋ยว 19 นะคะ จะได้เป็นกรอสนะคะ 20 ของเรานะคะ จะได้เป็นอีเชียนะคะ 21 เป็นเทริสลา22 นะคะทุกคนเป็นทองนะคะ แล้วก็ 23 เลือก1ใน 3 นะคะ จะมีไอริเทลช้างเอ๋อนะคะ แล้วก็ Xberg นะคะ อันนี้ก็จริงๆก็แล้วแต่ความชอบเนาะว่าชอบตัวไหนจริงๆ อันนี้ก็จะแจกเป็นช้างเอ๋อเหมือนกันนะคะ ใครที่แบบ อยากได้ช้างเอ๋อก็มารับตรงเลเวล 25 ก็ได้เนาะไอรีเทลก็แจกแจกเหมือนกันเลยนะทุกคน เราคิดว่าจะได้ 3 ตัวแค่ให้เลือกว่าแบบจะได้ตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง ถ้าเราเลือกเราคงเลือกไอรีเทลเพราะว่า น่าจะเล่นง่ายแล้วก็ชอบเล่นเลนทองด้วย 24 นะคะ เป็นฮาเล่ เบ ป่านักเวทเนาะ แล้วก็ 26 นะคะเป็น ไซรอสเอ้ย คือแจกเยอะเยอะเฮี้ยเอ้ย พูดคำหยาบไปเนี่ย อ่ะ 27 นะคะ เป็น X-Bird คือตัวนี้ก็น่าเล่นนะ ไอรีเทลชังเออก็แจก คือมันแค่แบบก็ดีนะ อ่ะ 28 นะคะ ได้เป็น อีดิท แทงนักยิง อ่ะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นแบบแทงนักยิงอ่ะ ทุกคนมันน่าคิดว่าน่าจะน่าเล่นนะ แล้วก็ 29 นะคะ เป็นเบน ก็เป็นปลาหมึกของเรานะคะ ก็จะเป็นตำแหน่ง ป่านักสู้นักเวทประมาณนี้เนาะ แล้วก็เลเวลที่ 30 นะคะ จะได้ทองไปเลย 32,000 อันนี้ก็เอาไปเลือกซื้อฮีโร่ที่ชอบเนาะทุกคน คือรวมๆแล้วแจกเยอะมากนะทุกคน ก็ประมาณ 20 ประมาณ 28 ตัวทุกคน ใช่ป่ะ อ่ะ มีทองแค่ 3 23 อันก็ประมาณ 27 ตัวนะคะสำหรับ Mobile Legends คือแจกเยอะมากนะทุกคน คืออยากให้ลองมาโหลดเล่นกันนะคะ จริงๆมันก็จะเป็นสิทธิของผู้บริโภคเนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ เข้ามาทำภารกิจเดี๋ยวก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นยูเรนัสเวลเฮลี่อาลูกานะคะ อันนี้ก็เลือกรางวัลได้ตัวหนึ่งนะคะ ก็ใครที่อยากเล่นง่ายๆนะคะ แนะนำอาลูกานะคะเล่นง่ายจริงเนาะ ประมาณนี้คือแจกเยอะมากนะทุกคน คือจริงๆเนี่ยให้พูดวันเดียวก็ไม่หมดนะกิจกรรมจะมีเฟนนี่อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีแจก skin รับชิ้นส่วน มีไฮไลท์ตาราง มีแจก skin โลลิต้าก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็ บัตรฉลองอะไรอย่างงี้อ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแจก skin epic นะคะ ก็มาทำภารกิจเนาะ เก็บสะสมครบ180 นะคะ ก็จะได้เป็นหีบสุ่มนะคะ แต่ถ้าใครจะแลก10อันก็จะได้ชุด emblem ใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวรอเก็บเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของตัวทะเล Nexus นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม skin ของตัวไลล่า เดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวให้อีกทีนะคะ ก็ฝากกันกด แชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน